ผมกำลังถ่ายให้เพื่อนๆได้ ดูต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นนักบุญแห่งป่า นักฆ่าแห่งพงไพร แต่ตอนนี้ ต้นไม้ต้นนี้ คือต้นไทร ได้เป็นนักฆ่าแห่งป่าคอนกรีตไปเรียบร้อย มันใช้เวลาประมาณ 15 ปี ในการ รัดจน ต้นประดู่ บ้านต้นนี้ตายเพื่อนๆจะเห็นเป็นซากต้นประดู่ ยังมีอยู่ ใช้เวลาประมาณ15 ปี ต้นไม้ ซึ่งเราจะเห็นสภาพเช่นนี้บ่อยๆในปัจจุบันจริงๆแล้ว ต้นไม้ต้นนี้จะมีพุ่มที่ใหญ่โตแต่ทาง เทศบาลได้มาตัด เนื่องจากมันไป ทับสายไฟอะไรต่างๆ แต่สิ่งที่ เราได้เห็นก็คือว่า ต้นไทรมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศในการที่จะเป็นแหล่งอาหารของนกหรือว่ากระรอกกระแตหรือว่าสัตว์ป่า แต่เมื่อมาอยู่ในเมืองเนี่ย ก็ยังมีประโยชน์อยู่มันเป็นนักบุญ แต่เดียวกันเนี่ย ไอ้เม็ดของมันที่นกกินแล้วไปถ่ายไว้บนต้นต่างๆเนี่ยไม่ว่าต้นอะไรต้นตาลต้นไม้โตๆที่เขานั่นขึ้นมา ก็สามารถที่จะทำอันตรายได้ภายในไม่ เวลา ไม่กี่ปี โดยเฉพาะนั้นเขาจะเติบโตค่อนข้างเร็ว เพราะงั้นตอนนี้ต้น ประดู่ป่า ยังมีอยู่กิ่งเดียวกันเองที่ยังไม่ตายแต่คิดว่าอีกไม่นานก็คงตาย ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้รู้จัก กับต้นไม้ ที่เป็นทั้งนักบุญและซาตาน ขอบคุณครับ